ยีลาปันเรามากันแล้วจ้า
Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
สวัสดีค่ะทุกคนตี้นะคะ นักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาค่ะสำหรับที่นี่จะเป็นอะไรนั้น ตามมาชมกันเลยค่ะ
You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now,
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ตี้ไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เราพาน้องๆนักศึกษาฝึกงานมาเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่าอ่ะได้มาเปิดหูเปิดตาบ้างนะน้องดาวน้องดาวอ่ะน้องดาวคุยหน่อยน้องดาวรู้หรือเปล่าคะว่าที่นี่มีเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
รู้ค่ะ
เคยมาหรือเปล่าคะ
เคยไม่เคยมาถ่ายรูปแต่เคยผ่านทางมานะคะ
อ๋ออ่ะน้องบ้าอ่ะน้องบ้าน้องบ้าอ่ะน้องนี่ด้วยก็ได้เป็นไงบ้างเคยมาที่นี่ไหมคะ
เคยมาแล้วค่ะ เคยมาถ่ายรูปช่วงเทศกาลอ่ะคนจะเยอะมาก แต่นี่คือไม่มีคนเนาะ
อ๋อ อากาศเป็นไงบ้างตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อากาศแบบ ไม่ร้อนมากเนาะแต่ก็ไม่ร้อนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ฝนก็ไม่ค่อยตก
ไม่ร้อนเนาะ โอเค
ยังไม่ตกยังไม่ตก
ไม่ค่อยตกนะ
แค่ไม่มีบ้านแบบบ้านไม้แบบนั้นเองนะคะ แต่วิวก็เหมือนแม่กำปองเลย
อ๋อ แล้วน้องเคยไปแม่กำปองไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยไป
เคยอยู่แต่กำปอง
เคยอยู่กำปองแต่ไม่เคยไปกำปองนะคะ
ข้างหลังนี่เดี๋ยววิวหลัง
อ่ะไหนนะไหนน้องบอกว่าวิวเหมือนแม่กำปองเดี๋ยวให้ดู
Outside, then you see me now, see me now, see now.
บ้าคะเป็นไงบ้างบ้ารู้สึกยังไงบ้างได้มาที่นี่บ้าเคยมาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบไหมชอบไหมบรรยากาศที่นี่
ชอบค่ะก็บรรยากาศดีนะ
Living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see
ค่ะเดี๋ยวตี้จะมาเล่านิดนึงนะคะว่าที่นี่คืออะไรนะคะ ที่นี่นะคะคือสะพานประวัติศาสตร์นะคะ ที่สร้างขึ้นโดยกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ที่นี่นะคะมีเรื่องราวมากมายเลยนะคะ ถ้าใครได้ลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูนะคะ ก็สำหรับคนที่อยากจะมานะคะ เดินทางไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครมาจากตัวเมืองยะลานะคะกำลังจะเดินทางไปเบตงหรือไปบันนังสตานะคะ สะพานประวัติศาสตร์ยีลาปันนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ใครแวะผ่านเนี่ยก็สามารถลงมาเช็คอินถ่ายรูป แล้วก็ดูบรรยากาศสวยๆแล้วก็มาฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์จากที่นี่ได้นะคะ ก็อย่าลืมแวะกันมานะคะ เช็คอินนะที่ของดีพชอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ
See me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my
เราจะไปไหนกันต่อดีคะเด็กๆ
อยากไปซื้อของฝากไปให้เพื่อนๆอ่ะ
ไปไหนดี
ที่นี่ไงที่บรรจุของฝากค่ะ
ที่ไหน ไปกันเลยค่ะ
ไป let's go
See me now, see me now, see me now.
Don't need any timeline.
ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะที่บรรตูของฝากนะคะสำหรับใครที่กำลังเดินทางไปเบตงนะคะ หรือแวะผ่านไปบันนังสตานะคะที่นี่เลยนะคะ อย่าลืมแวะสินค้า OTOP จังหวัดยะลานะคะ รวมอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ของฝากจากยะลาค่ะ